สวัสดีครับ อยู่ที่ทุกท่านกับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยหาอยู่หากินกับพี่น้อง มากินข้าวกับลูกสาว เอามาเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย เป็นผมแปลกๆ นี่เลยพี่น้อง ตัดผมมาใหม่ ฮ้อน กับลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูตก ตก ตก ตกเลยพี่น้อง ฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย ตก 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 ฝนมาพี่น้อง โอ้ย น้ำมากัน หน้าดำบ่เนาะพี่น้องเนาะ กล้องชัดๆ บ่ชัด ฝนสิตกพี่น้อง เดี๋ยวนี้กินหมูน้ำตกกับไอ้ต้มไก่ใส่ฟักทองที่เก่านะพี่น้อง กินให้มันเลี้ยงเด้อพี่น้อง ฟังไทยและฟังลาวครับ มากินข้าวนำกันครับ ข้าวเที่ยงพี่น้อง เที่ยงบ่ายแล้วพี่น้อง บ่ายโมงแล้ว มันเหมือนคือเนาะ อะไรก็กินอยู่ข้างใน มาหน่อยนี่ของพี่น้องนะ อะไรยังกิน เรากินแล้วกัน กินสามคาบกันคนกันอยู่ ลาบหมูกับเฮ็ดน้ำตกพี่น้อง ช่วงนี้เขาเจ้าอะ ห้ามคนกินดิบๆ เนาะพี่น้องเนาะ โรคติดต่อทั้งงัวทั้งหมูมาหลายอยู่พี่น้อง พยายามกินสุกไว้ดีที่สุดคือว่าน่ะ ต้มไก่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง กบเอือนห้อง ฝนว่าจะตกกลางเว้นกบห้องอะพี่น้องเอ้ยบัด ต้องอับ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 มา มันยังน้อยหยาบไปเลย หนาวไม่เจ้ามีอ่ะ ไฟมันคือขวดอยู่ที่ ข้ามมันซะ คือมันเยอะ ที่ไม่กินหรอก ต้มฟักต้มฟัก ฟักทองแตงโม หิ้ว ต้มไข่ก็แซ่บ แตงอ่อน ฝนตกแดดออกพี่น้องเอ้ย ฝนมาจั่วข้าวนะพี่น้อง มาน้ำร่มร่มมาแห้ง ฝนเศร้าเหรอพี่น้องเอ้ย ตกมาลุกปกเปียกมาแล้วก็ไปละ ฝนลาแล้วพี่น้องปีนี้ ต้องไปเกี่ยวกับบ่ออกฝนมาลา มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกันแซ่บๆพี่น้องโอ้ยกินทั้งหัว ฮ้อนพี่น้องเนื้อในไข่หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านครับ ผลักดันในนี้จักหน่อยพี่น้องช่องบ่ทันได้ สร้างรายได้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> ได้คนได้ร้อยกว่านึงพี่น้องฝากแน่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะ ฝากพี่น้องทั้งไทยและทั้งลาวพี่น้อง เบิ่งแย่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะได้มีกำลังใจไปถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง ไปโคกไปป่าเนาะพี่น้องเนาะมันซาฝนตก ตอนนี้ก็ไปบ่ได้พี่น้องมันแดดฝนบ่ตก ตกมากี่ก็เศร้าแล้ว
ติดตามแล้ว
อันนี้
ติดตามแล้วกดกระดิ่งนำ
คลิปมื้อเช้านี่หว่า
ใช่แล้ว แล้วก็ไปคอมเมนต์ว่าน่าอร่อยมาก
คอมเมนต์นำเนาะ ไปห้วยหลวงเขามาส่งของก่อน เลยบ่ได้ไปแฟน
มื้ออื่นไปบ่ล่ะ
ถามเบิ่งเขาบ่ขึ้น
ไปงมหอยบ่ ไปด้วย ถ่ายคลิปบ่
ถ่าย เลย โอ้ ปล่อยน้องขึ้นได้แล้ว นี่สิก็ให้
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
บังเปิดกล้องนี้ หลังพี่น้องเออ ครับพี่น้อง มา มา กินข้าวกันเด้อพี่น้อง น้ำเทือง น้ำบาย กินมาก กินแล้วพี่น้อง กินไปได้หลาย กินจนทำกินอิ่มเลยนะพี่น้องเนาะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ อิ่มแล้วพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์ใต้คลิปมาอย่างสุภาพนะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปนี้ครับ กินข้าว ตามที่อ้างหลังนี่เที่ยง บ๊ายบายนะพี่น้อง บ๊ายบาย อย่างนี้ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ